สวัสดีครับ ภารกิจที่ เจ็ด แอล จี Reporter นะครับ หากพูดถึงโทรศัพท์มือถือในยุคปัจจุบันที่ง่ายสะดวกพร้อมฟังก์ชันที่ครบและล้ำสมัยก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับ LG Optimus G Pro เครื่องนี้ที่มีลักษณะของหน้าจอใหญ่สวยคมชัดระดับ Full เอช ดี สเปคดุฟังก์ชันเพียบ พร้อมที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ง่ายขึ้นกับยุคที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มาดูฟังก์ชันเครื่องนี้กันเลยครับ ที่มาพร้อมหน้าจอ ห้าจุดห้า Full เอช ดี พร้อมกล้องหน้า สองจุดล้านพิกเซล และกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล ระบบทัชสกรีนที่มีความลื่นไหลได้อย่างรวดเร็ว สามารถใช้ Dual Camera และ Dual Recording ได้นะครับ มี Quick Remote นี่ครับ ที่สามารถปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน สามารถทำให้คุณมีความสะดวกสบายในการปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ทำให้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีระบบ Quick Memo ที่สามารถจดโน้ตด่วนนี่ครับ วาดรูป และสามารถบันทึกภาพและแชร์ไปสู่แอปต่างๆได้อย่างง่ายดายครับ ครับ ถ้าคุณกำลังมองหาโทรศัพท์มือถือที่พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้คุณและง่ายต่อการใช้ชีวิต ผมขอแนะนำเลยครับ LG Optimus G Pro เครื่องนี้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ผมถ่ายเองรายงานเองครับ สวัสดีครับ